หมากินอันเลี้ยงเป็นข้อใหญ่เลยหมานะ โอ้ อ่ะสวัสดีพี่น้องวันนี้แม่พี่จ๋าพาเพื่อนกับพามา เลี้ยงปูตาเด้อวันนี้นะ มาเลี้ยงปูตา วันนี้บ้านเมืองเพื่อนพาถึงเวลาเลี้ยง ปูตาแล้ว ของปูตาเขาก็อุ้ยหกหาบขนาดเพิ่นยังบ่ได้พัฒนา โอ้เพิ่นปูตาก็ได้สองหลังบักคักใหญ่ <coughs> ไปทั้งคุณหอน้อยทั้งคุณนะ พัฒนาจะเจอได้เย็บหนามได้ เย็บหนามได้
ทางกัน
<coughs>
ผู้พักผู้มีเลยแบบนี้
เออ ปูนอันในพงในพายแล้วในพายก็เอามาแล้ว ต้นไม้ใหญ่ อืม
เนี่ยเนี่ยคือมันอันนั้นเนาะ
มันหลายปีแล้วเนาะ
เอออย่างนั้นแหละ
อืม พระพูนพัฒนา
หาได้มาทางแน่นี่ให้สะอาดได้นี่
เออจะน้อยไปขึ้นประคองปัดอัน
ต้องล้มนี่นี่
ผ้าม้าแลนรถบ่ได้กินได้ วันนี้มากันพากันมาวัดวานมันนี่ อ๋ออันนี้แม่นแม่นมะขามป้อมนะบ่ตาพูน
นี่เนาะก็บอกตูมเนาะ ไป
นี่ใบคือใบน้อยๆคือใบมะขามป้อมทีนี้ใบ
โมแมน
โมแม่นโอ้ดอกมัน
มานั้นได้กกนั้นได้นี่
ว่ากุญแจรถเนี่ย
เจรถนะ กระเป๋า
โอ้มันยังเขียวอยู่นะภูมิมะตูมก็ดกดก มันยังเขียวอยู่
มา มา ไปจดชื่อไว้ จดชื่อแล้วจะเอาบัดแล้วไปเอาขึ้นไปพุ่นแล้วก็เอาไป ซื้อไปพร้อมหลายคนอยู่นี่
เออ เออเออ
มันจะคัก
แมนแมน
มันคัก
ต้องได้บอกซื้อบอกเสียงเพิ่นเพิ่นจึงได้รับรู้
อาจารย์นั้นว่าแต่ก็ไม่ได้จดชื่อปีนี้จดเลย
อันนั้นบ่ได้เอามาบ่ กับโกยเขาดิ
แล้วข่าวเพิ่นว่าคอกหนึ่งคอก
คอกคอยเป็นคอก
เดี๋ยวเขาจะจดนี่ก็หลายคน
นี่ อันนี้ข้อใหญ่อันนี้นะ
แล้วจากคอก
ข้อใหญ่
ล้มเลย
อืมขั้นเนี่ย
คนละว่าทันโลกมันเลยไปเจ้าวัน
แต่ลองยังบ่ได้มา
คนละว่าทันโลกกี่นี่เลย
อืม อืมกำลัง ไปลกขนไก่ซอยเพิ่นมา
เอาเดี๋ยวนี้ยังซื่อๆอยู่
มาเซเว่นมันผสมแล้ว
ยังบ่ได้กินเลยแหละบัด
อันนั้นมันมันบอกมันมาจากรถมันครัวสดๆเลย
เออคั่วสดๆ จะเขาใส่หลายเนาะ หอมคักเปียว
มันแห้งได้
โอ้ยนั่นแหละไปเอา
มันแพงบัดนี้อันพวกกันซื้อไปแล้วก็ผสมมาอันนี้นะ
นี่เด้ว่างหน้าอันเบ้าอันนี้นี่เด้นี่หน้าเบ้าข้องนี่กาบโกยนะ นี่หน้าเบ้าข้องนี่หน้าพุทธตานี่ มันมีต้นโกยอยู่ของบ้าแพทย์ยิ้ม
เหยียบไม่ได้อันนั้นเดี๋ยวมันยากอย่ามาเตะต้นนะ
ยางรอบเดิม
เป็นโทษนะ เอาออกก่อนตัวนี้
เอาจักซอสแน่เอาจักซอสแน่
เอาออกไปก่อนตัวนี้เกะกะ
พอจนมันยกมือบ่อยากขึ้นแล้วพอ แสดงกับผู้เดียวนะเอาพ่อ
เส้นมะแดงว่าคักแล้วส้มอำลำแล้ว
มันคือบ่มีหางมดแดงเนาะ
แล้วก็มันมีกบอีก มันแค่ไปใส่แล้วตอนนี้
มันมีหางมดแดง
โอ้ไฟลุกในใจขนาดเลย
อืม
เอาไอ้
พูนมอโลไก่ผมมันเดือดท่านใจนะ
เออ
พุงพุงขึ้น
เออ ลงเข้าไป เอาไว้นี่ก้อนตัวนี้
เมื่อนี้มางานเลี้ยงหอปู่ตาเด้อพี่น้องบ้านพิมานท่า
แต่สีลงประจำแล้วเนาะประชาเนาะ
เราหูจักคนมองป่าอยู่แล้ว
ไผยักมากัน ท่านอยู่เด้อพี่
ค่อยกับฮู้จัก
เฮานะ
น้อง
แต่สีแต่เก่าค่อยไปนะ
อย่าไปไกล
ดอนใดค่อยบ่เคยได้ค่อยไปใส่หาใดบ่ได้จักเถื่อได้แต่หมองเก่า
เราหูจักว่างป่าแต่เฮาไปใส่อย่าไปใส่ เราหูเราฮอดป่านั้นป่านี้ล่ะ
โอ้คนกำลังลั่งมา
ป้าบัวเนาะมองสิบสี่เซนค่อยใส่แต่เก่า
คนกำลังลังมา
พี่น้องกำลังมาลูกหลานบ้านเมืองเพิ่นกำลังมา โอ้ ปีนี้คือสิหลายกว่าเก่าปีนี้นะ ไม่ได้เห็นคุณอาคุณตาพี่น้อง เพราะว่าปีนี้คงสิมาหมดหมด ชูหลังคาเฮือนเด้ นี่เป็นแต่ผู้ใด สร้างหมามาเด้อพี่น้องไผมาเขาก็ต้อง ต้องมีหมามาเฮือนละคอก มาเฮือนละคอก เฮือนนี่มีสองคอก ต้องถือผักโบผักหอมมาพร้อมพี่น้อง ต้องพากันถือมาทุกผู้ทุกคน <laughs> เฮาไปย่างมันยังแล่นนำ พูนมันไปฮอดหน้าตาลินพูมันไปน้ำเฮานะสองโตนี่นะ
ว่าจอดรถอยู่อันศาลาวัดไปนอนเฝ้าเถอะนะ
เออมันเผามันโหงของมัน
เขากระนาวคือกันเขา อยู่ดอนผมวะ
อยู่บ้านหนองบัวแล้วก็เขาเก็บเอาได้ใบไม้ งวดเมื่อกี้นี่ถือห้าหนึ่งเป็นว่าเรียกปูตาเนี่ย แม่นเขาไป
เสี่ยงโชคไปมีโชคมีลาภก็เสี่ยงโชคไป
มือใดมือ
มือคนนี้มือเดือนสามมือสามคำ เรียกปูตางวดที่แล้วนั่น มันเป็นเลขหาหนึ่งเนี่ยคนนะฮะมันถือจนเบิดเลย
คนนี้เด็ก ลูกหมา ขามา
แม่โต
นึกว่าคนยังบ่ได้ปั้น ไปกินข้าวอยู่พูนปันนะโตก็มีหอยตู้เด้อต้มข้าวต้มตลาด
มาให้เบิ่งบรรยากาศรอบ งาน นี่นะลูกหลานบ้านเมืองเขายังบ่ได้มาหลายได้เลย มาเป็นบางส่วน กำลังทยอยมาเพราะว่าคน เอ็ดงานกับประมาณเจ็ดแปดโมง